ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ทางพม.จ่ายเงินคนไทย สองพัน บาท ทั่วประเทศจริงไหม อันนี้คือคำถามที่คุณผู้ชมถามมาเยอะมากๆนะครับ ทีมงานได้รวบรวมคำถามเป็นคำถามเดียวกันแต่มาจากหลายคนเลยต้องทำคลิปนะฮะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีข่าวลือว่าจะมีการจ่ายเงินให้กับคนไทยขีดเส้นใต้ต้องเสียชีวิตนะฮะ จำนวน สองพัน บาททุกคนนะฮะ คือต้องเสียชีวิตนะครับ ถึงจะได้รับเงิน สองพัน บาท นั่นจะเป็นค่าทำศพนั่นแหละ ก็ไปตรวจสอบข้อมูลแล้ว เรื่องของเรื่องมันเป็นแบบนี้นะครับ ทางพม.ออกมาชี้แจงว่าไม่มีการจ่ายเงิน สองพัน บาททุกคนแต่อย่างใดนะฮะ สำหรับทุกศพนะ เอาพูดง่ายๆ แต่เขาเนี่ยได้มีการจ่ายเงินค่าจัดการศพคนละ สามพัน บาทให้กับใคร ผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป มีสัญชาติไทย ครอบคลุมถึงคนที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ รวมถึงผู้สูงอายุที่อยู่ในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ รวมถึงสถานสงเคราะห์ สถานดูแล สถานคุ้มครอง หรือสถานใดๆของรัฐเนี่ยจะได้รับสิทธินี้ที่จะจัดการศพนะครับ ตามมูลนิธิประเพณี ตามสมาคม ตามวัดมัสยิดและโบสถ์ต่างๆนะครับ ดังนั้นหากใครเจอว่าทางพม.เนี่ยจะให้ คนละ สองพัน บาททุกคนหากเสียชีวิต อันนี้เป็นข่าวปลอมนะครับ จะต้องมีเงื่อนไขที่สตังค์กล่าวไปเท่านั้นนะครับ อ่ะ พรุ่งนี้นะครับบอกไว้ก่อนว่าสตังค์รับงานเป็นวิทยากรอาจจะต้องเลื่อนไลฟ์สดนะครับ ใครที่รอไลฟ์สดพรุ่งนี้อาจจะต้องเปลี่ยนเวลานะ ไปเจอกันวันอาทิตย์หน้านะครับ อาทิตย์แรกของเดือนสิงหาคมนี้ แต่ข่าวต่างๆยังมีปกตินะ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ คุณผู้ชม คุณจะไม่พลาดข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐครับมีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ